ความสำเร็จคงจะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับถ้าเราไม่มีคน support หรือว่าคนที่สนับสนุนให้กำลังใจเรานะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อครับแน่นอนว่าตอนนี้กวาดรายได้ไปกว่า300ล้านกว่าบาทนะครับแล้วก็ผู้กำกับอย่างต้องเตธิติเนี่ยเดินสายครับโอ้โหดังพอๆกับภาพยนตร์นะครับพาทุกคนไปทำความรู้จักนะครับคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จอีกคนหนึ่งที่สำคัญของหนุ่มต้องเตก็คือแฟนสาวนะครับอย่างณิชามะยมหวานนะครับสาวณิชามะยมหวานนี่เป็นนักร้องสาววงเกิร์ลกรุ๊ปของค่ายเซิ้งมิวสิกนะครับมีผลงานเพลงชื่อดังอย่างเพลงหายงอนได้แล้วนะครับล่าสุดนี้นะครับสาวณิชามีการโพสต์ลงบน Facebook นะครับหวานเจี๊ยบมากครับหลังจากที่ภาพยนตร์สัปเหร่อประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับณิชาโพสต์ถึงต้องเตครับคุณผู้ชมเนี่ยครับบอกว่ายินดีกับยอดหนังสัปเหร่อล่าสุดทะลุ300ล้านบาทค่ะปังมากไวเวอร์สงสัยมากเลยว่าเธอทั้งทำงานหนักพร้อมกับการเป็นแฟนที่ดีได้ยังไง นี่โอ้หวานมากนะครับพร้อมกับบอกว่าบางคนอาจมองว่าพี่ต้องเตดูนิ่งเย็นชาและติดจัดหนูเห็นคอมเมนต์พิมพ์มาว่าพี่ต้องเตดูไม่ค่อย take care ณิชาเลยมีแต่ณิชาคอยดูแลเอาใจตลอด หนูก็เคยน้อยใจพี่เขาบ่อยๆว่าดูเหมือนไม่สนใจเลยเพราะเขาไม่ค่อยแสดงออก แต่ทั้งที่ความจริงแล้วเขาก็ทำทุกอย่างเพื่อเรามาตลอด อยากให้เรามีความสุขสำหรับหนูเขาเป็นผู้ชายที่อบอุ่นคนหนึ่งเลย ถึงจะทำงานหนักแค่ไหนก็ไม่ลืมที่จะโทรหาไม่มีเลยสักวันที่จะไม่ได้เห็นหน้ากัน ถึงจะเห็นแค่ในโทรศัพท์ก็ตาม ทางนั้นจะดึกแค่ไหนก็โทรมาส่วนทางนี้จะดึกแค่ไหนก็รอนี่ด้วยความเป็นตัวเองมากๆของเขาทำให้บางทีอาจจะทำให้ดูเย็นชาหนูเลยต้องทำความเข้าใจใหม่เพื่อไม่ให้เกิดความน้อยใจ เลยต้องเข้าใจว่าเพราะเขาเป็นคนแบบนั้น เขาเป็นมนุษย์ที่สงบสงบเกินนี่ สาวณิชายังบอกนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาใส่ใจดูแลหนูมามากๆเหมือนกันค่ะไม่งั้นหนูคงไม่ทุ่มเทแรงกายใจดูแลเขาแบบนี้ เขาเป็นคนดีคนขยันเขาควรได้รับการดูแลเอาใจใส่ที่ดีๆการดูแลของหนูคือทำให้ทุกอย่างที่ทำได้เท่าที่ทำไหว คือทำให้หมด ขอบคุณที่ดูแลกันมาตลอดค่ะ ยินดีด้วยมากๆกับความสำเร็จครั้งนี้นะคะอ้วน รางวัลของคนดีขอโทษที่ชอบน้อยใจนะคะนี่ครับและหนุ่มต้องเตก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมจิหัวใจสีขาว3ดวงครับนี่โอ้โหเรียกได้ว่า หวานเจี๊ยบนะครับความสำเร็จจะมีไม่ได้ครับถ้าไม่มีแรง support นะครับและแน่นอนว่าสาวณิชาเนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่ง แรง support สนับสนุน สำหรับหนุ่มต้องเตนะครับที่ทำให้วันนี้เนี่ยประสบความสำเร็จเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ฝ่าฟันอุปสรรคมาเยอะกว่าจะประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ครับ